วันนี้ผมตระเวนไปดูเส้นทางนะครับที่เห็นนี่ก็คือถนนลาดยาง ก่อนมุ่งหน้าสู่บ้านโคกท่าเทศบาลตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ยังไม่มีไหล่ทางนะครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนหรือใช้สัญจรไปมาก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับ นี่ครับไหล่ทางก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ ถนนเส้นนี้ครับน้ำพองบ่าเอ่อท่วมครับเมื่อปีที่แล้ว นี่ก็เป็นบริเวณคอสะพาน ฉลองขอนแก่นสองร้อยปีครับบ้านโคกท่า เทศบาลตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับโรงเรียนบ้านโคกท่า ตรงหัวมุมโค้งครับ ขวามือก็จะไปที่พระธาตุขามแก่นไปกระนวนก็ได้ครับ หรือไปน้ำพองก็ได้ครับ ซ้ายมือ ก็ไปน้ำพองก็ได้เช่นเดียวกันครับ เป็นเส้นทาง มุ่งสู่ บ้านบึงเป่งครับ เทศบาลตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพอง ตรงหัวมุมโค้งครับบ้านโคกท่าเทศบาลตำบลหนองตูมครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมครับ น้ำเอ่อท่วม ร่วมๆ เป็นกิโลเลยครับ วกกลับแล้วครับนี่เป็นหัวมุมโค้งครับ บริเวณทางโค้ง ยังอยู่ที่บ้านโคกท่าครับ เส้นทาง มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองขอนแก่นครับ เป็นเส้นทางที่พี่น้องประชาชน เดินทางกลับกระนวนน้ำพองก็ได้ครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ เมื่อปีที่แล้ว น้ำเอ่อท่วมครับการเดินทางลำบากมากๆครับบริเวณนี้ น้ำท่วมสูงทีเดียวครับ ก่อนที่จะไป บรรจบกับทางเลี่ยงเมืองซ้ายมือ บริเวณสี่แยก ทางเลี่ยงเมืองครับไปที่กาฬสินธุ์ ขวามือ ไปบรรจบกับถนนมิตรภาพ เข้าสู่ตัวเมืองขอนแก่นฟากนู้นก็ได้ครับหรือจะไปที่อุดรธานีครับ ตรงไปก็ เข้าสู่ เขตเทศบาลเมืองศิลาครับ บ้านหนองหินครับ สี่แยกตรงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินทาง รถเยอะครับเส้นเมื่อสักครู่ นี่ก็เป็นบริเวณทางโค้งครับก่อนเข้าสู่สภ.ย่อยศิลา ก็มีการพัฒนาปรับปรุงครับขุดลอกคูคลองบริเวณสภ.ย่อยศิลาครับ เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวก นี่ครับซ้ายมือโรงเรียนบ้านโกธา นี่หน้าโรงเรียน ขามแก่นนครครับขวามือครับ ส่วนนี้ก็เป็นถนนกสิกรทุ่งสร้างครับอยู่ในเขตบ้านดอนย่านาง หมู่ที่ยี่สิบครับ นี่คือการตระเวนดูบรรยากาศต่างๆครับถนนหนทาง วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ